ไปแล้วได้เกิบบูทไปแล้ว <laughs> เอาเอา เอ้ย
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เฮ้ยสองแม่ลูกเล่นโคลนและคันหาง สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านทุกคนนะคะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว แล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel จ้า ไปเลยเล่นสปาโคลนน้ำลูกเลย มาแล้วมาหยังมาหยัง มาทำไม ฮะ ไปไหน โอ้จะไปหาพี่ๆพ่อใหญ่เต็ม ลูกสาวเจ้าที่จอบลอยไปละเด้อ ไปแล้วไปแล้ว แน่แน่สิไปลักบูดแล้ว นั่นนั่น อย่าเล่น มันจะขาด นั่นนั่นนั่นเอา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  ไปแล้วได้เกิบบูดไปแล้ว <laughs> เอาเอา เอ้ย เอ้ย เอ้ยไปพุ่น ไป ไปมา กาแฟกาแฟ กาแฟมาเลย น้องใบข้าวจ้า ฮะ <laughs> ถอยมา ไปยังนั่นนั่นนั่น มาพี่ ว้ายไปแล้วไปแล้ว ระวังนะโคลนไปแล้ว เออเออเออ ถอยเลยถอยเลย ถอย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  ถอยมาถอยมา ขาว นั่นนั่นไปจอบร้อยบุตรอีกแล้ว เด็กน้อยขี้ขโมย หนูใส่ไม่ได้เวลาใส่ถุงเท้าให้ทำไมไม่ยอมใส่ ฮะ ใส่ถุงเท้าแล้วนอนเลยวิ่งหนี กาแฟจัดการดิ จัดการ ไปไปไปตามพี่กาแฟไปเร็ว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  มาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ มา <laughs> ไปตามพี่กาแฟไปเลยเออ <laughs> เอา เอา เอานอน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 ปะแป้งกันเลย นอนปะแป้งกันเลย ไอ้ยอุ้ยอุ้ย นอนปะแป้งก่อนลูก ตอนนี้พ่อให้สัมภาษณ์ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้โจ เอ้ย เอาตำมันไดเล่นอันนั้นพี่น้อง วิ่งชนอันไหนเล่นอันนั้นเลย หยุด เฮ้ ไปเลย ไปเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ย แตกหมดแล้วปุงกี บ่เหลือ พัง ช้างพังจริงๆ รถสิล่มใส่หัวเด้อ หืมหืม หืม เตะรถซะเนาะ <laughs> เขามันสิล่มใส่หั่นน่ะเออเออเออ เฮ้ย นั่นนั่น ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หูกลางเลย เดี๋ยวมีเสียงอีก เดี๋ยวนี้รู้จักเถียงด้วยนะ เถียงเก่งซะด้วย <laughs> เขาเอาขาใส่เขาบ่ได้เอามือไปแล้ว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 เอาไปให้แม่แล้วอาดลาดสิน นี่นี่ นี่ นี่ เอาเลย ช้างน้อยคุกฝุ่น เย้ <laughs> ขี้ดินไงงง โซดาเอ้ยกำลังคึกนะ
ตัวใหญ่
โซดาเอ้ย
ชื่ออะไรคะ
คะ
ตัวใหญ่สุดชื่ออะไรคะ
แม่เขาเหรอคะชื่อแม่ต่ายค่ะ
แม่ต่าย
ค่ะ
ฝั่งหลังสุดชื่ออะไรคะ
พี่ปีใหม่
Piimai แม่ต่าย เองมา อรไทยอยู่ไหนอะ เอออรไทย
เนี่ยค่ะอรไทย
แล้วเจ้าของไม่อยู่เหรอคะ
เดี๋ยวก็มาค่ะเดี๋ยวเจ้าของก็มา ไปเล่นสายยางอีกเด้อบาดนี่ ขั้นหาหมองถูจ้า หนูหาหมองถูจ้า หนูขั้น ระหว่างรอพ่อนะคะให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ นักศึกษานะคะมาสัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องช้างนะคะ แต่ว่าน้องๆไม่ได้พักที่บ้านนะคะ น้องๆไปพักอยู่ที่ค่ายนะคะ อยู่ที่ค่ายเยาวชนนะคะ น้องๆไม่ได้พักอยู่ที่บ้านควานช้างนะคะ กาแฟนอนเบิงเลยอ่ะ กาแฟนอนดูน้องเล่นเลยอ่ะ เหี่ยว โอ้โห แม่กับพ่อแม่เอ้า ฝุ่นตลบเลย หนูขั้นจ้า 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 ให้น้องๆมาเต็มบ้านเลยนะคะ รถ2คันนะคะ กระบะ2คัน อือหือ แม่ตาย ฝุ่นฝุ่น เอาแล้ว เอาแล้ว นอนเล่นแล้ว เอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ฝุ่นตลบเลย ฝุ่นอบอวนเลย โอ้ <laughs> โอ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เออ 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 นี่ เอ๋ เบิ่ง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 กาแฟเพิ่นนอน กินหญ้ารอนะคะ อาบน้ำอย่างดี ยังไม่ได้ออกเดิน แต่ก่อนจะออกเดินต้องอาบอีกครั้ง <laughs> ตอนนี้คุณพ่อเป็นคนดังอยู่นะคะ ให้สัมภาษณ์อยู่นะคะ มีชาวต่างชาติมาด้วยนะคะ 2ท่านนะคะ มากับ เด็กนักเรียนมาสัมภาษณ์นะคะ ความเป็นอยู่ ของควานช้างนะคะ แล้วก็ แต่ละวันนะคะ ทำภารกิจอะไรบ้างนะคะ เหมือนกับมาเรียนรู้อะค่ะ กาแฟ เล่นน้ำหลาเน่หลาบ่มีมู เล่นน้ำหลาเน่ เออ ใส่เกียร์ต่อย ใส่เกียร์ต่อย <laughs> กลัวพี่กาแฟบ่ฮะ ฮะ กลัวพี่กาแฟแต่ไม่กลัวแม่ ไปแล้ว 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 งอนละ ตุ๊ป่อง ตุ๊ป่อง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า